ถ้าจะซื้อรถเนี่ยต้องอายุเท่าไหร่ขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวนี้กฎหมายเขาให้เท่าไหร่อ่ะแบบ รถมือสองหรือรถป้ายแดงนี่มันต่างกันด้วยไหมอ่ะ
เอ่อไม่ต่างกันนะครับ ไม่ต่างกันคำว่าซื้อรถหมายถึงว่ารับโอนชื่อใช่ไหม รับโอนชื่อนะเราเอาเราเอาตามเกณฑ์รับโอนชื่อเป็นเกณฑ์ละกันนะ
อืม
ความหมายของคำว่าซื้อเพราะว่าถ้าเราจะไปซื้อแบบไม่ต้องโอนเป็นชื่อเราก็ได้ หรือโอนเป็นนอมินีได้ อันนี้มันได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเราจะเกณฑ์ที่ว่าซื้อแบบที่ว่าโอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อเรา ต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปถึงจะรับโอนได้
ไม่ว่าจะมือหนึ่งป้ายแดงจากศูนย์
อ่าเหมือนกันหลักการเดียวกันนะครับอ่าในกรณีที่ซื้อเงินสดนะ อันนี้เหมือนกันซื้อเงินสดคือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เพียงแต่ว่ามีข้อยกเว้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเป็นชื่อลูกที่อายุไม่ถึง
คือ
ยี่สิบ ทำได้เช่นกันนะครับ แต่มีเงื่อนไขก็คืออย่างแรกก็คือต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อย่างที่สองก็คือต้องมีหนังสือยินยอมจากผู้ปกครอง รวมถึงใบมอบอำนาจจากผู้ปกครอง และผู้ปกครองนั้นต้องเป็นพ่อแม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายเออเป็นพ่อแม่แท้ๆนั่นแหละนะฮะแล้วก็ในการที่จะไปถ้าถ้าพ่อแม่ไปเองเนี่ยโอเคอาจจะไม่ต้องทำหนังสือยินยอมอะไรนะ หมายถึงว่าถ้าพ่อแม่อยากจะให้ลูกที่อายุ สิบแปด สิบเก้า ไปรับโอนเนี่ย
ไปด้วยกัน
ถ้าไปด้วยกันทั้งพ่อทั้งทั้งพ่อแม่ หรือคนใดคนหนึ่งพาลูกไปไปยืนยันต่อหน้าเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าพ่อแม่ไม่ไปต้องทำใบมอบ แล้วก็ทำหนังสือให้ความยินยอมด้วยว่าจะให้โอนเป็นบุตรหรือธิดาชื่ออะไรก็ว่าไปก็ได้เช่นกัน
แล้วถ้าเป็นแบบเงินผ่อนจัดไฟแนนซ์นี่มีความต่างไหม
อ่าเงินผ่อนเนี่ยจะได้ไม่ได้เนี่ยทีนี้ว่าสิทธิ์มันจะอยู่ที่ไฟแนนซ์แล้วเพราะไฟแนนซ์จะเป็นคนปล่อยกู้ เพราะฉะนั้นอายุเท่าไหร่เนี่ยมันไม่มีเกณฑ์ตายตัวแล้วมันอยู่ที่ไฟแนนซ์ เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วไฟแนนซ์เนี่ยก็จะดูความน่าเชื่อถือของลูกหนี้ที่มากู้ว่าเอ้ยกู้ไปแล้วจะผ่อนไหวไหมผ่อนไม่ไหวแล้วจะตามยึดได้ไหมก็คือปล่อยไปแล้วหนี้จะเสียหรือเปล่านั่นแหละเพราะฉะนั้นอายุมากอายุน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์แล้วแต่โดยเกณฑ์ทั่วไปแล้วไฟแนนซ์จะดูจากคนที่ทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะอายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จะจะจัดไฟแนนซ์มันยากอยู่แล้วล่ะเป็นไปได้ยากอย่างน้อยๆต้องยี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้านี่ก็ต้องทำงานมาสักพักด้วยนะสักปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งไม่พอยังต้องให้คนในบ้านมาค้ำด้วยนะอ่าเพราะว่าเป็นหน้าใหม่โอกาสผ่อนไม่รอดเยอะโอกาสแบบผ่อนผ่อนวันนี้ไม่ผ่อนละทิ้งรถอะไรเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นจะมาซื้อคนเดียวเนี่ยโอกาสแทบไม่มีบอกเลยว่าอย่างน้อยๆต้องมียี่สิบห้าอายุงานอย่างน้อยๆต้องปีหนึ่งและอย่างน้อยๆคิดว่าโอกาสโดนคนค้ำสูงมากและคนค้ำต้องเป็นคนในครอบครัวด้วยเป็นคนในครอบครัวก็ต้องเป็นคนที่แบบมั่นคงนิดนึงด้วยนะไม่ใช่เป็นพี่สาวแบบอายุห่างกันปีเดียวแล้วแบบยังตกงานเลยจะมาค้ำก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหลักการก็เป็นไปตามไฟแนนซ์โดยส่วนใหญ่ประมาณยี่สิบห้ายากหน่อยคือไฟแนนซ์เขาก็ปล่อยแล้วไม่อยากให้เสียนะเขาก็ต้องหาตัวประกันหาพ่อหาแม่มาค้ำไว้หน่อยเผื่อลูกไม่จ่ายพ่อแม่ก็ต้องจ่ายแทน
คือเรียกว่าจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ไฟแนนซ์ประเมินเลย
แล้วแต่ไฟแนนซ์เพราะว่าเป็นคนปล่อยกู้